จะมีบางอย่างผิดปกติ เพราะหลังจากนั้นเกือบหนึ่งชั่วโมง เธอก็ไม่ได้เงินเพิ่มขึ้นเลยแม้แต่บาทเดียว มีแต่จะลดลงลดลงไปเรื่อยๆ เฮ้ย แพ้อีกแล้ว ทำไมมันยากขึ้นเรื่อยๆนะ ไม่เป็นไร เงินยังเหลือเยอะ เล่นใหม่ก็ได้ มาสิ มาสิ มา ตาแรกๆที่ไม่ได้เงิน เธอยังคิดปลอบใจตัวเองว่ามีได้ก็ต้องมีเสีย แต่พอหลายๆตาเข้า เงินที่เติมเริ่มล่อยหลอลง อินดี้ก็เริ่มใจเสียแล้ว โธ่เอ้ย แพ้อีกแล้ว เงินหมดแล้วนะ อะไรเนี่ย ทำไมมันไม่ง่ายเหมือนเก่าเลยอะเฮ้ย กำไรที่เธอได้มาจากการเล่นวันแรกๆ หายไปหมดแล้ว ตอนนี้มีแต่ขาดทุนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อินดี้ไม่รู้จะทำยังไงดี เธอจึงทำได้แค่หยุดเล่นชั่วคราว เพราะกลัวว่าจะขาดทุนไปมากกว่านี้ และส่งไลน์ไปหาแอนด้วย แต่แอนไม่ยอมตอบ แม้กระทั่งวันรุ่งขึ้น แอนก็ไม่ได้มาโรงเรียน โทรไปหาแอนก็ไม่รับสาย หลายวันถัดมา อินดี้ได้รู้แล้วว่าทำไมแอนถึงไม่มาโรงเรียน เพราะเพื่อนในห้องเรียนได้ยินข่าวลือกันมาว่า แอนถูกพวกผีพนันที่แอนแนะนำให้เล่นมาดักขู่ เพราะพวกนั้นเล่นจนหมดตัว แอนก็เลยกลัวไม่กล้าออกจากบ้าน
แม่พวกเธอ เห็นเขาว่านะ แอนน่ะเอาเงินเก็บมาไปเล่นพนันเยอะมากเลย พอเงินหายในบัญชีเยอะๆนะ พ่อแม่ก็สงสัยเลยซักถามแอน แอนก็เลยโดนจับได้น่ะ
ได้ยินว่าแอนแนะนำเว็บพนันออนไลน์ให้เพื่อนคนอื่นไปทั่วเลย เห็นว่าได้ค่าหัวคิว ฉันว่านะ คนที่รวยจากเว็บพวกเนี้ยก็มีแต่เจ้ามือทั้งนั้นแหละเนอะเนอะเนอะ